ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ในบ้าน บ้านโฟมห้วยขวางนะครับและนี่ครับตอนนี้อยู่กับพี่นิดนะครับเสียงผมส่งมาแต่เราใช้เสียง จากผู้ที่ควบคุมดูแลกันอยู่ที่หน้างานนะครับลองไปฟังเสียงพี่นิดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการก่อสร้างการติดตั้งการใช้ผนังการทำบันไดบ้านหลังนี้นั้นเขาทำกันอย่างไรบ้างสวัสดีครับพี่นิดอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
สวัสดีครับผม บ้านหลังนี้เอาบันไดก่อนนะที่เราเห็นข้างหน้านี่คือบันไดนะครับบันไดก็เป็นบันได โครงสร้างคสลปกตินะครับแล้วก็ ตัว ขั้นบันไดนะครับเราใช้ ขั้นบันไดสำเร็จรูปไม้เทียมนะครับ ซึ่งก็มีขายทั่วไปตามท้องตลาดนะครับแล้วก็ ตัวระหว่างไม้เทียมกับตัว ขั้นบันไดคสลเนี่ย อันนี้เราใช้กาวต่อโฟมนะครับเป็นตัวยึดติด ไม่ได้ใช้สกรูไม่ได้ใช้พุกอะไรนะครับเป็นกาวต่อโฟมนะครับ ซึ่งกาวต่อโฟมเนี่ยก็หาซื้อได้ที่
ช่างรู้คู่บ้านโฟมสีเมืองนนท์ <laughs> ครับ
ช่างรู้คู่บ้านโฟมสีเมืองนนท์ครับนะ อ่าอันนี้หาซื้อได้เลยกับอาจารย์ไทยนะครับเพราะว่าการรับแรง
ครับ
กระแทกของกาวการรับการแรงยึดของกาวเนี่ยสูงมากนะครับสูงมากสามารถใช้ได้เลยนะครับ
ครับ
ไม่ต้องใช้กาวตะปูก็ได้เลยครับตอนนี้แข็งแรงกว่ากาวตะปูอีกนะครับตรงนี้
ครับ
แล้วก็ทุกขั้นจะเป็นเหมือนกันหมดเลยใช้กาวต่อโฟม
อ่าลองขึ้นไปดูข้างบนพี่พาไปชมข้างบนหน่อยพาไปชมข้างบนหน่อย ปุ๊บนี่
เชิญครับเลย
นี่ครับเขาปูเสร็จแล้วก็ปู กระดาษไว้เพราะวันนี้มีการเก็บงาน
เพราะว่าการเดินขึ้นลงของช่างตลอดเวลาครับเราก็ต้องใช้กระดาษมารองเพื่อไม่ให้พื้นบันไดเราขั้นบันไดเสียหายนะครับ
นะครับ ครับ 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 นี่คือมาข้างบนปูไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม้ที่ปูนี้เป็นไม้
อันนี้ อันนี้เป็น พื้น
พื้นแล้ว
กระเบื้องยางนะครับ
อ๋อเครื่องกระเบื้องยางครับผม
ครับพื้นกระเบื้องยาง
ครับ ฮะ นี่ปูเสร็จเรียบร้อย
อันนี้เป็นปูทั้งหมดทั้ง ทั้งชั้นเลยนะครับเป็นพื้นกระเบื้องยางทั้งหมด
ครับ อ่าเราเข้าห้องนี้ก็ได้พี่นิดห้องนี้ก็ได้อ่าเราก็เรียกว่าเราหลบหลบเสียงจาก
นะครับ
อ่าเสียงจากลูกหมู
ครับ
ที่เจียเหล็กนะครับตอนนี้เราอยู่ในห้องนี้ซึ่งเสียงอาจจะก้องเพราะว่า เอ่อเป็นผนัง
อันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ใช่ครับอันนี้เฟอร์นิเจอร์
อ่าเฟอร์นิเจอร์ครับ
ห้องไม่ได้กว้าง
ครับ
ห้องไม่ได้กว้างนะครับเสียง
ครับ
ผนังห้องนี้นะครับจะเป็น ผนังโฟมฉาบปูน
ครับ ครับ
นะครับเป็น อี พีดี โฟมฉาบปูนนะครับซึ่ง
ครับ
โดยปกติเนี่ยบางคนจะถามว่าแข็งแรงไหมนะครับ อันนี้คือเสียงของ ผนังโฟมฉาบปูนนะครับ ซึ่งแข็งแรงมาก
ครับ
นะครับ
คือผมจะบอกไว้พี่นิดวิ่งชนก็กลัวแกเจ็บ <laughs> ครับ
เก็บแน่นอนครับแล้วก็
ครับ
ในงานติดตั้ง เอ่อ บางคนอาจจะ ไม่ค่อยมั่นใจตัวโฟมเท่าไหร่นะครับแต่เราผมไม่ยืนยันได้ในฐานะที่เป็นคนทำงานจากตรงนี้มานานนะครับว่า
ครับ ครับ
ผนังโฟมเนี่ย มันสามารถติดตั้งประตูหน้าต่าง ได้เหมือนผนังทั่วไป
อืม
นะครับ ทุกอย่างเลย
เออ นี่หลายหลายคนถามว่า เอ๊ะเวลาติดตั้งประตูหน้าต่างแล้วเนี่ยมันต้องมีอะไรเป็นพิเศษไหมถึงจะติดตั้งได้พี่นิด
ไม่มีอะไรพิเศษเลยครับ
ครับ
วัสดุอุปกรณ์ต่างๆก็คือ ใช้ใช้วัสดุที่ใช้งานโฟม ซึ่ง ทางผมไม่ต้องไม่ต้องมาหล่อเสาเอ็น ไม่ต้องมาทำทับหลังงานทับหลังคอสลนะฮะไม่ต้องหล่อเสาเอ็นคอสล แต่เราใช้อุปกรณ์อ่ะซึ่งอุปกรณ์ใช้งานโฟมอ่ะก็เป็นอุปกรณ์ทั่วไป ซึ่ง ติดต่ออาจารย์ชัยเลยอาจารย์ชัยก็มีความรู้เรื่องนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งมันง่ายแล้วก็ติดตั้งพวกประตูหน้าต่างแข็งแรงมากนะฮะ แข็งแรงมาก
นี่นะครับติดตั้ง
ง่ายเลยครับ
ครับผมนะครับนี่คือส่วนหนึ่งที่พินิจเล่าสู่กันฟังนะครับในการติดตั้งที่จะเห็นว่าประตูหน้าต่างนั้นติดตั้งได้ตามปกติทุกชิ้นทุกบานนะครับโดยที่ไม่ต้องเสริมอะไรเลยนะครับอย่างที่พินิจบอกว่าไม่ต้องเสริมโครงสร้างไม่ต้องเสริมเสาเอ็นไม่ต้องมีคานเอ็นนะครับก็สามารถที่จะติดตั้งประตูหน้าต่างในส่วนของบ้านแต่ละหลังได้นะครับวันนี้ผมอยู่กับพินิจวันนี้คงตอบโจทย์ว่าบ้านผนัง อี พี ดี Foam นั้นสามารถติดตั้งบานประตูหน้าต่างได้โดยไม่ต้องมีเสาเอ็นแล้วไม่ต้องเสริมเทคนิคอะไรพิเศษก็สามารถติดตั้งได้สนใจบ้าน อี พี ดี Foam ติดต่อได้ครับช่างรู้คู่บ้านโฟมสีเมืองนนท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม ศูนย์ สอง ห้า สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม มีคำถามอีกคำถามหนึ่งที่หลายคนถามว่าสร้างบ้าน อี พี ดี Foam แล้วห้องน้ำ ใช้ อี พี ดี Foam ได้ไหมเดี๋ยวเรามีคำตอบกันในตอนต่อไปติดตามกันครับ